This is a podcast PodCoach. Just a minute podcast. Open your heart and listen for a better change. By Inner Coach.
คุณรู้หรือไม่คะว่าพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้ชีวิตรักพังเกิดจากความเชื่อบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราค่ะ มาลองดูกันค่ะว่าแต่ละความเชื่อนั้นมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยค่ะ ความเชื่อที่ว่าความรักต้องสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มฟังนี้ก็เหนื่อยแล้วจริงไหมคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป และไม่มีความสมบูรณ์แบบที่เป็นความรักที่มีความหมายและมีคุณค่าหรอกค่ะ เพราะความรักที่ดีคือการยอมรับในข้อบกพร่องของกันและกัน เรียนรู้และให้อภัยพร้อมเติบโตไปด้วยกัน นั่นต่างหากที่เรียกว่าความรักที่ดี รักที่ดีไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบค่ะ ข้อ2ค่ะ ความเชื่อที่ว่าคนรักกันต้องเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด เรียกว่าเราจะต้องเป็นหมอดูที่แม่นมากๆเลยจริงไหมคะ หรือเรียกว่าเป็นนักจิตวิทยามือฉมังเลยก็ว่าได้ เพราะว่าจะต้องคอยสังเกต คอยแกะพฤติกรรมของเขาว่าเขาจะรู้สึกยังไง คิดยังไง ต้องการอะไร เรียกว่าแทนที่จะอยู่ด้วยแล้วมีความสบายใจ กลับอยู่ด้วยแล้วเหนื่อยใจซะมากกว่า ความเชื่อนี้เป็นบ่อนทำลายความสงบสุขของความรักอย่างมากเลยนะคะ เพราะแท้จริงแล้วอะค่ะ ความรักต้องการการสื่อสาร เพราะนั่นคือกุญแจสำคัญ การที่เราไม่พูดไม่สื่อสารนะคะ มันไม่ใช่สัญญาณของความเข้าใจอันลึกซึ้งของกันและกันหรอกค่ะ แต่มันเป็นการสร้างระยะห่างทางอารมณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเนี่ยค่ะ สั่นคลอนลงได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเปิดใจคุยกันเพื่อสร้างความเข้าใจกันได้อย่างแท้จริงดีกว่าไหมคะ ข้อ3ค่ะ ความเชื่อที่ว่าความรักที่ดีต้องไม่ทะเลาะกัน ใครในที่นี้เชื่อว่าความสัมพันธ์ต้องไม่มีวันทะเลาะกันบ้างคะ ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นแล้วก็เตรียมรับกับความผิดหวังได้เลยค่ะ เพราะการทะเลาะกันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และเติบโตในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างต้องปรับตัวเข้าหากัน เรียนรู้และเข้าใจกัน ศึกษาความคิดความรู้สึกของอีกฝ่าย การทะเลาะกันนะคะ มันไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะคะ แต่การไม่แก้ไขในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นต่างหากค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตพัง เห็นด้วยไหมคะ ข้อ4ค่ะ ความเชื่อที่ว่าความรักคือการเสียสละทุกสิ่งอย่าง ถึงแม้การเสียสละจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่การทุ่มเททุกอย่างแบบไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเองเลย อาจจะทำให้คุณรู้สึกหมดพลัง และสูญเสียตัวเองได้ในที่สุด ความรักที่ดีต้องมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันและสร้างความสมดุลระหว่างกัน ไม่ใช่เสียสละทุกอย่าง จนกระทั่งลืมดูแลตัวเองจริงไหมคะ ข้อ 5 ความรักต้องทนได้ทุกอย่าง คำนี้อาจไม่ถูกนักนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่าทนกับสิ่งที่เราไม่ควรทน เช่น ทนกับการถูกทำร้ายทางร่างกายและจิตใจ จริงๆแล้วอะค่ะ ความรักที่ดีคือการเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เคารพและดูแลกัน ไม่ใช่ทนต่อพฤติกรรมที่ไม่ควรทนค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ความรักที่ดีต้องเป็นผู้ให้เสมอ ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องของการให้และการรับ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้ตลอด อีกฝ่ายหนึ่งก็รับตลอด มันจะไม่เกิดสมดุลแห่งความรักค่ะ ถ้าเราให้กับคนที่เขาพร้อมที่จะให้เรากลับเนี่ยค่ะ ความรักก็จะสมบูรณ์มากขึ้น แต่ถ้าเราให้ผิดคน ยิ่งให้ ยิ่งอยากได้เยอะ ยิ่งให้ ยิ่งโหยหา ยิ่งร้องขอ แบบนี้ค่ะ เรายิ่งให้มากเท่าไหร่ พลังเราก็จะยิ่งหมดลงไป อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราให้เขาเลยโดยที่เขาไม่เคยต้องให้เราตอบกลับมาเนี่ยค่ะ เรากำลังที่จะสอนให้เขาอะค่ะ ร้องขออยู่ตลอดเวลา และถ้าวันหนึ่งที่เราไม่ให้เขาเนี่ยค่ะ เราจะผิดทันที เพราะความรักที่ดีเนี่ยค่ะ มันจะต้องเติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งให้ อีกฝ่ายหนึ่งก็ร้องขอตลอดเวลา รักแบบนี้ค่ะ ยิ่งอยู่ยิ่งเหนื่อย ถ้าเรามีความเชื่อผิดๆแบบนี้ค่ะ แล้วยังยึดติดความเชื่อนี้ว่าเป็นจริง จะทำให้เราเนี่ยค่ะ มีชีวิตรักกี่ครั้งก็พังแบบไม่รู้ตัว สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการสื่อสารและการเคารพยอมรับในความเป็นตัวของตัวเอง และความแตกต่างของกันและกันค่ะ นี่คือกุญแจที่ทำให้ความรักของเราเนี่ยค่ะ มีความสุขได้ยืนยาว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะคะ รอฟังกันค่ะว่าในคลิปหน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปัน ด้วยรักจากใจ
กลัวที่จะฟังเสียงจากภายใน
ครูเชอรี่
เปิดใจรับฟังเสียงแห่งความจริง ปลดปล่อยความกังวลปล่อยวางความกลัว ค้นพบพลังเปล่งประกายจากภาย ใน จงฟังเสียงนั้นแผ่วเบาและคลุมเครือ